พบกันเช่นเคยนะคะ เช้านี้นะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญก็คือ ผัดพริกเผาหอยไม้ไผ่นะคะ หรือว่าหอยไม้ไผ่ผัดพริกเผานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหอยไม้ไผ่นะคะแม่อ้อยผัดทั้งหมด3กิโลค่ะ จัดเยอะนิดนึง แล้วแม่อ้อยก็มาแกะเอาเฉพาะเนื้อข้างในนะคะ เป็นเมนูทำบุญค่ะ จัดเยอะนิดนึง แล้วก็แบ่งไว้กินที่บ้านด้วย หอยไม้ไผ่นี่แม่อ้อยซื้อมาจากแมคโครนะคะ เป็นฟิตแข็งนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเทียมค่ะ แม่อ้อยใช้กระเทียมไทยนะคะ วันนี้ ถ้าใครไม่มีก็เป็นกระเทียมจีนค่ะ สับหยาบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโหระพา แล้วก็ตัวนี้เป็นพริกจินดาหั่นนะคะ หั่นแบบเฉียงๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพริกเผาค่ะ พริกเผานี่แม่อ้อยจะทำไว้กินเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นนมนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะทำนะคะ เราจะนำหอยไปลวกกันก่อนค่ะ เราจะนำหอยลงไปลวกเลยนะคะ ทีนี้เสร็จนะคะแม่อ้อยจะไม่ลวก อันนี้เราจะไม่ลวกนานนะคะ เอาแค่เขาหดนิดหน่อยค่ะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะเอามาล้างในน้ำเย็นนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบหมดทุกอย่างนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะมาเริ่ม ทีนี้เราจะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมเราเริ่มหอมแล้วนะคะแม่อ้อยก็จะตามด้วยตัวนี้ค่ะ พริกเผานะคะ พริกเผาแม่อ้อยใส่ไป3ช้อนค่ะ เพราะของเราผัดปริมาณเยอะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปด้วยค่ะ หอมแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใส่ตัวหอยลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าเราเอาพริกเผาไปผัดพร้อมกระเทียมอะค่ะ จะทำให้พริกเผามีความหอมเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพิ่มความแซ่บนัวด้วยตัวนี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดปริมาณลงนะคะ ปรุงได้ตามชอบใจเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 3นะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยก็3เช่นกันนะคะ ผัดพริกเผานี้รสเขาก็จะออกหวานๆนิดๆนะคะ ทีนี้ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ นมนะคะ เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะตามด้วยโหระพาแล้วก็พริกจินดาหั่นนะคะ ค่ะ เท่านี้เองเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำอาหารท่ามกลางสายฝนนะคะ วันนี้เป็นฝนแรกค่ะ น่ากินมากเลย หอมหอม รสชาติไม่ต้องห่วงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ ใครไม่เคยกินนะคะ ต้องซื้อมาลองนะคะ มีขายที่แมคโครนะคะ เรียบร้อยนะคะ รสชาติปรุงในตามชอบใจค่ะ แต่ว่าก็จะมีติดรสหวานนิดๆนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ